นี้ออกมายอมรับนะครับว่าเสียใจที่ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมขับไล่ตระกูลชินวัตรให้ออกจากประเทศ พร้อมเรียกร้องให้ได้รับความยุติธรรมนะครับจากการชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะกลับเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้ง เราจะไปฟังเสียงและความรู้สึกของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับ
ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งจากมีพระราชกฤษฎีกาในเรื่องของยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะในส่วนของดิฉันเองก็ถือว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของนายกรัฐมนตรีตามกรอบบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเราก็คงต้องรอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะจนกว่าจะมีการแต่งตั้งเป็นทางการนะคะค่ะเราก็ทำอย่างอื่นกว่านี้อีกไม่ได้แล้วเพราะว่าเนื่องจากเป็นการยุบสภาแล้วก็ได้คืนอำนาจให้สู่พี่น้องประชาชนแล้วก็คงต้องรอให้มีกระบวนการเลือกตั้งตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญก่อนถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนไปยังผู้ที่จะมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปค่ะ ค่ะจริงๆวันนี้วันที่ 10 ธันวาคมนะคะก็คือถือว่าเป็นวันรัฐธรรมนูญนะคะฉันเองก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะว่าเราก็คงจะต้องถือว่าวันรัฐธรรมนูญนี้เป็นวันสำคัญอันหนึ่งที่เราคนไทยก็คงต้องร่วมกันในการปกป้องประชาธิปไตยพิทักษ์รัฐธรรมนูญแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าให้ใครมาร่วงพระราชอำนาจค่ะ ค่ะนี่ก็จริงก็ขอร้องผู้ชุมนุมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็เราก็อย่างที่ทราบว่าผู้ชุมนุมนะคะก็ได้มีการประกาศว่าจะมาประกาศเจตนารมณ์เมื่อวานแล้วก็ถือว่าจริงๆแล้วก็ผู้ชุมนุมทุกท่านก็ได้มาประกาศเจตนารมณ์หมดแล้วนะคะอย่างครบถ้วนแล้วแล้วก็รัฐบาลก็ทำได้สูงสุดก็คือส่วนของยุบสภาที่ทำให้ได้แล้วนะคะตามที่พี่น้องประชาชนและที่สำคัญคือเป็นการคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนเราไม่อยากเห็นความรุนแรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็ขอความนาพี่น้องประชาชนว่าหยุดชุมนุมเถอะค่ะไปใช้กลไกของการเลือกตั้งที่มีพระราชกฤษฎีกาแล้วเราจะได้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงนั้น ได้มีส่วนในการเลือกตั้งแล้วก็ในการเลือกนะคะในเรื่องที่จะให้ใครหรือว่าในเรื่องใดที่จะมาบริหารประเทศต่อไปค่ะนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นกลไกตามสันติวิธีแล้วก็ตามกรอบบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญค่ะเป็นความรู้สึกที่ถ้าถามเป็นใครก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะ มีความรู้สึกนะคะดิฉันไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้สึกดิฉันได้ฟังมาตลอดกับการร้องขอของผู้ชุมนุม การที่กล่าวถึงทั้งตระกูลนั้นดิฉันก็ถือว่า เราเป็นคนไทยด้วยกันจะถึงขนาดไม่เหยียบอยู่ในแผ่นดินไทยเลยหรือ เราจะเป็นกันอย่างนี้หรือดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วนะคะก็ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนก.